ความสำคัญของการทำสมาธินะคะมันเป็นการบอกรักตัวคุณเองค่ะ เป็นการรักษาตัวตนภายในของคุณเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นทั้งอาหารของจิตวิญญาณ และที่สำคัญปลุกความคิดของคุณเพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองออกจากแมทริกนะคะการควบคุมและพลังลบภายในตัวคุณเองค่ะ ดังนั้นนะคะอย่ามัวรำคาญในเรื่องราวการนั่งสมาธิ หรืออย่ามัวเกี่ยงงอนในการที่ปฏิเสธการนั่งสมาธิอยู่เลยค่ะ คุณจะต้องรู้ว่าชีวิตคือพลังงาน และพลังงานชีวิตของคุณถ้ายังไม่ตื่นรู้ และไม่มีสมาธิเข้าไปนะคะเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริง คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในเกมแมทริกนะคะคอมพิวเตอร์ของอาณาจักรที่เรียกว่าโลกใบนี้นะคะโลกใบนี้ ดังนั้นจงฝึกการมีสมาธิในทุกรูปแบบให้